น้อมกราบนมัสการ ท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ น้อมกราบนมัสการ ท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม และพระคุณเจ้าทุกรูปเจ้าค่ะ และสวัสดีค่ะ คณะอาจารย์พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ตลอดทั้งกัลยาณมิตร ผู้เข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาคร แรกคำนวณ กลุ่ม สามสิบสี่ เลขที่ สามสามสองห้า ค่ะ ได้เข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน บูชาพระคุณแม่พ่อ สานต่อปณิธาน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร ตั้งแต่วันแรกของโครงการนะคะ คือวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับว่าเป็นวันสิ้นสุดของโครงการค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าดีใจและก็ภาคภูมิใจในตนเองมากนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนะคะ ค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรม ทุกกิจกรรมมาโดยตลอดนะคะ ไม่เคยขาดนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะคะ ก็ต้องมีความตั้งใจ มานะอดทนจึงประสบความสำเร็จ ดังเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้นะคะ ค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ด้วยความที่เรามีความตั้งใจและศรัทธาในโครงการนะคะ ค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าการเข้าร่วมโครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนั้นนะคะ ค่ะ ในครั้งนี้ทำให้ตนเองได้ปฏิบัติกิจกรรม การสวดมนต์นั้นได้ชำนาญขึ้น และก็สวดมนต์ได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ปฏิบัติการทำสมาธินั้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน นับว่าดีมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดผลดีต่อร่างกาย และจิตใจที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ค่ะ โครงการทำดี หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนั้นก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ทันต่อสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน และก็ทำให้ตนเองนั้นมีความกระตือรือร้นในการที่จะปฏิบัติกิจกรรมทุกครั้งนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักการจัดการเวลาในการปฏิบัติในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้คล่องตัวยิ่งขึ้นค่ะ และทำให้ตนเองนั้นใจเย็นลงนะคะ ค่ะ แล้วก็มีเหตุผลมีความ ละเอียดรอบคอบเมื่อได้ปฏิบัติสมาธิแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็ทำให้ดิฉันได้สะสมพลังจิตมากขึ้นนะคะ เป็นอริยทรัพย์ข้ามภพข้ามชาติค่ะ ค่ะ ดิฉันขอขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสินธโร ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ด้วยความเคารพยิ่งค่ะ และก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม และพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะ ที่ได้จัดทำโครงการดีๆนี้ขึ้นนะคะ และก็หวังว่าคงได้รับการปฏิบัติกิจกรรมดีๆเช่นนี้อีกนะเจ้าค่ะค่ะ และก็ขอขอบพระคุณคณะอาจารย์พี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ ตลอดทั้งกัลยาณมิตรผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ